สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านอยู่กับผมก๊อฟบารมีในช่องบ้านบารมี Amulet นะครับฝากติดตามด้วยนะพี่เนาะวันนี้ผมก๊อฟบารมีขอพูดถึงเหรียญพญาเต่าเรือนหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของพระเครื่องหลวงปู่หลิวอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันเนาะเหรียญที่ว่านี่คือเหรียญรุ่นรวยไม่หยุดที่เรารู้จักกันในเหรียญรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดนี่แหละเนาะที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมราคาถึงแพงขึ้นด่านเพดานขนาดนี้หรืออาจจะไปต่อได้อีกก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับที่ผมขึ้นให้จากรูปที่เห็นเนาะเนี่ยรูปสายมือนะพี่เนาะเป็นรูปถ่ายองค์จริงของหลวงปู่หลิวเนาะในวัดไร่แตงทองเนาะรูปนี้ก็เป็นรูปถ่ายหายากแหละเนาะ ที่ผมสอบถามอาจารย์หลายๆท่านเนาะก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าเนี่ยรูปนี้เป็นรูปต้นแบบในการสร้างรุ่นสร้างโบสถ์ในการสร้างเหรียญรุ่นสร้างโบสถ์หรือรุ่นรวยไม่หยุดที่เรารู้จักกันเนี่ยเนาะในขณะนั้นที่หลวงปู่อยู่วัดไร่แตงทองเนาะ แต่รูปนี้ผมได้มาจากหนังสือวัตถุมงคลพระเครื่องหลวงปู่หลิวของอาจารย์กิติเมืองกาญแล้วก็ ขออนุญาตนำภาพมาเผยแพร่บารมีหลวงปู่หลิวด้วยแล้วกันนะครับถ้าจะพูดถึงประวัติรุ่นนี้นะถ้าผมจะพูดถึงประวัติรุ่นนี้ที่ผมหาข้อมูลมาเนาะต้องย้อนไปถึงผู้สร้างเนาะผู้สร้างคือคุณสุรนาถหรือโกบวยที่เขาเรียกกันในยุคก่อนนั่นแหละเนาะคือลูกศิษย์ผู้ที่เลื่อมใสในองค์หลวงปู่หลิวมากที่เป็นผู้ที่สร้างรุ่นนี้มานะเป็นผู้ที่ศรัทธาและเป็นลูกศิษย์ยุคแรกๆในหลวงปู่หลิวเหมือนกันในยุคไร่แตงทองนะนั่นแหละเป็นผู้ที่สร้างรุ่นนี้มาเป็นเหรียญที่แกะพิมพ์ออกมาได้เหมือนหลวงปู่มากที่สุดดูจากรูปองค์ต้นแบบแล้วก็ดูเหรียญอ่ารุ่นสร้างโบสถ์หรือรุ่นรวยไม่หยุดเนี่ย มีความที่แกะเป็นโอ้โห ละเอียดอะไรขนาดนี้เนาะอืมทั้งหน้าตาทั้งมือทั้งริ้วจีวรอะไรต่างๆนานาถือว่าแกะมาได้สวยสมบูรณ์เหมือนเหมือนภาพถ่ายจริงๆอ่ะเหมือนภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาจริงๆเนาะอืม เหรียญรุ่นนี้ออกให้เช่าบูชาในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะข้อมูลที่ได้มาก็จากกล่องชุดเป็นกล่องวัตถุมงคลรุ่นรวยไม่หยุดนี่แหละที่เรารู้จักกันหรือรุ่นสร้างโบสถ์ในตำนานเนี่ยเนี่ยแล้วที่กล่องก็จะมีเขียนว่าเนี่ยเขียนวันที่เนาะวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนาะข้อมูลจากกล่องวัตถุมงคลชุดนี้ก็ไม่ผิดพลาดไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนเนาะในราคาจองตอนนั้นก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเองเนาะโอ้โหถ้าเทียบจากทุกวันนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่สเต็ปไปดูว่าราคาทำไมถึงแพงมาขนาดนี้เนาะถ้าเป็นแบบเดียวๆในตอนนั้นเนาะราคาจองชุดทองคำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าเป็นแบบเดียวๆหรือว่าเป็นแบบองค์เดียวเนี่ยก็จะมีองค์เนื้อเงินจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับเนาะ ก็ออกให้เช่าบูชานะช่วงนั้นราคาองค์ละห้าร้อยบาทเนาะเนื้อนวะจำนวนการสร้าง สองพัน องค์เนาะอ่าออกให้เช่าบูชาก็เหรียญละสามร้อยบาทในช่วงนั้นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง สามหมื่น องค์ก็จะมีบล็อกนวะ ห้าพัน องค์แล้วก็บล็อกทองแดง สองหมื่นห้าพัน องค์ก็รวมเป็น สามหมื่น องค์เนาะราคาเช่าหาตอนนั้นราคาวัดก็องค์ละร้อยเท่านั้นเองเนาะ อืมองค์ละร้อยนะพี่เนาะอืมทีนี้เราจะเห็นอีกเนื้อหนึ่งที่เราเคยเห็นกันคือเนื้อนาคใช่ไหมครับอ่าเนื้อนาคจำนวนการสร้างน้อยๆนั่นแหละพี่เนาะเนื้อนาคต้องบอกว่าไม่มีให้เช่าบูชาที่วัดเนาะเป็นเนื้อพิเศษที่ทำสำหรับบุคคลพิเศษและกันที่ทำมาเฉพาะบุคคล และกันเนาะอืมไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเนาะจำนวนการสร้างต้องบอกว่าที่มาบางท่านก็ว่า ยี่สิบสอง องค์ บางท่านก็ว่า สี่สิบสอง องค์ อันนี้ประมาณ ยี่สิบสองถึงสี่สิบสอง แล้วกันผมไม่ฟันธงแล้วกัน แต่ก็ไม่ถึง ห้าสิบ องค์แน่นอนเนาะสำหรับเนื้อนาคและที่พูดมาทั้งหมดก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวที่ท่านตั้งใจปลูกเสกแล้วก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายแล้วกันเนาะก่อนจะมาเป็นเหรียญ อ่าหลักๆของพระเครื่องหลวงปู่หลิวเนี่ยอืมช่วงแรกๆเหรียญรุ่นนี้ก็รู้จักกันในนามเหรียญรุ่นสร้างโบสถ์หรือรุ่นฉลองอายุ แปดสิบหก ปีของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนั่นแหละปีสามห้าเนาะไม่ได้เรียกว่ารุ่นรวยไม่หยุดแต่อย่างใดเนาะแต่ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ใครเอาไปก็รวยไม่เลิกไปทำกิจการการค้าใดๆก็มีความร่ำรวยแบบว่ารวยไม่เลิกใครเอาไปก็รวยไม่เลิกทำกิจการการค้าใดๆก็รวยไม่เลิกทุกอย่างจนคำพูดเนี้ยนะมาถึงหูของหลวงปู่หลิวเนาะจนหลวงปู่หลิวก็พูดว่าอืมดีเนาะใครเอาเหรียญรุ่นนี้ไปก็รวยไม่หยุดรวยไม่หยุดนะคราวนี้เปลี่ยนจากรวยไม่เลิกแล้วเนาะคนก็พูดตามหลวงปู่หลิวว่ารุ่นนี้คือรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดอย่างที่หลวงปู่บอกว่าใครเอาเหรียญรุ่นนี้ไปก็โอ้รวยไม่หยุดเลยเนาะไอ้นู่นเอาไปก็รวยไม่หยุดไอ้นี่เอาไปทำอะไรก็รวยไม่หยุดรวยไม่หยุดเนาะก็กลายเป็นรุ่นรวยไม่หยุดต่อในปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนี้แล้วกันเนาะอันนี้คือที่มาที่ไปทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาก็คือที่มาที่ไปคร่าวๆแล้วกันนะกว่าจะมาเป็นรุ่นรวยไม่หยุดที่เรียกหากันเนี่ยเนาะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องราคาการซื้อขายว่าทำไมมีราคาการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณเนาะจนถึงทุกวันนี้จากชุดทองคำสามองค์ที่มีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะราคาจองวัด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะอือหือนะพี่เนาะจากราคาออกวัดเนื้อเงินอย่างที่ผมบอกไป เนาะเนื้อเงินสร้าง หนึ่งพัน องค์เนาะราคาออกวัดก็ห้าร้อยบาทเนื้อนวะสร้าง สองพัน องค์ราคาออกวัดสามร้อยบาทและเนื้อทองแดง สร้าง สามหมื่น องค์ออกวัดก็หนึ่งร้อยบาทต้องบอกว่าวัตถุมงคลรุ่นสร้างโบสถ์หรือรุ่นรวยไม่หยุดเนี่ย ไม่ได้หมดเกลี้ยงในทีเดียวนะในปีสามห้านะพี่เนาะเหรียญรุ่นนี้ออก สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไม่ได้หมดเกลี้ยงวัดสักปีเดียวภายในปีนั้นเลยเนาะอืมวัตถุมงคลรุ่นนี้รุ่นสร้างโบสถ์หรือรุ่นรวยไม่หยุดเนี่ยมาหมดในช่วงประมาณปลายปลายปีสามหกต้นปีสามเจ็ดแล้วกันต้นต้นปีสามเจ็ดวัตถุมงคลชุดนี้ก็ไม่เหลือแล้วที่วัดไม่มีเหลือแล้วเนาะแต่ราคาก็ไม่ได้สูงไม่ได้ได้สูงขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบันเนาะ ผมจับสถิติได้แล้วกันเนาะผมมาจับสถิติอ่าราคาที่มีการขึ้นมานิดนึงเนาะเอาว่าเป็นปี ที่ผมพอจับสถิติได้แล้วกัน ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก หลังจากน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ แล้วกัน เหรียญรวยไม่หยุดเนื้อทองแดงเล่นหากันอยู่หลักพันจาก ราคาวัดปี สามสิบห้า หลักร้อยเนาะพอมาปี ห้าห้าถึงห้าหก เนี่ยเหรียญรวยไม่หยุดขยับขึ้นมานะพี่นะประมาณปี ห้าถึงห้าหก ขยับขึ้นมาเป็นหลักพัน หลักพันไปไปจนถึง สองพัน ไม่เกินนี้ สองพัน คือบล็อกนวะสวยๆเลยอันนี้เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเนาะอืมหลักพันไปไปจนถึง สองพัน ถ้า สองพัน นี่สวยๆเลยบล็อกนวะคมๆเลยเนาะแดงๆผิวมันๆนะพี่นะเขาจะมีลมดำแบบว่าลมบอกน้ำตาลออกม่วงๆลุ้งๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะนั่นแหละราคาก็ยังอยู่ประมาณนั้นเนาะไม่ได้สูงมากเนาะถ้าเป็นเนื้อนวะก็อยู่ สองถึงสี่พัน บาทเอง นะประมาณปี ห้าห้าถึงห้าหกพี่ประมาณปี ห้าห้าถึงห้าหก เริ่มขึ้นมาเริ่มขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้แพงเหมือนนะตอนนี้เนาะก็แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อเงินล่ะเนื้อเงินอยู่ประมาณพันไปปลายจนถึงหลักหมื่นเองเนื้อเงินนั้นปีปีนั้นนะพี่เนาะปีห้าถึงห้าหกไม่ได้แพงไม่ได้แพงอะไรขนาดนี้เนาะแล้วก็เนื้อทองคำก็อาจจะไม่ถึงแสนเหรียญรวยไม่หยุดประมาณปี ห้าห้าถึงห้าหก อาจจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำเนาะถ้าเทียบกับวัตถุมงคลในปีนั้นเอาประมาณว่าตั้งแต่จับสถิติรุ่นรวยไม่หยุดปี ห้าถึงห้าหกเนี่ยรุ่นที่พีคๆที่สุดคือรุ่น ปลดหนี้รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นแหละพี่เนาะที่สร้างเอาออกมาไปปลายปีงานฉลองวันเกิดหลวงปู่เนาะประมาณเดือนธันวาห้าธันวาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจนถึงต้นต้นปีสามหกแล้วกันเนาะก็คือออกรุ่นนี้มาเนาะรุ่นปลดหนี้ปีสามห้าหรือปลดหนี้รุ่นแรกนั่นแหละรุ่นนี้นะถ้าเทียบกับรวยไม่หยุด รุ่นปลดหนี้รุ่นแรกเนี่ยเนาะถ้าเทียบกับรุ่นรวยไม่หยุดราคาออกวัดก็ใกล้ๆเคียงกันเนื้อทองแดงสร้าง สามหมื่น องค์เท่ากับรวยไม่หยุดราคาออกวัดก็องค์ละร้อยเหมือนกันเนาะเนื้อนวะสร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์ตามพศเนาะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ ออกจากวัดก็ใกล้ๆกันประมาณสามร้อยอยู่ประมาณนั้นเนาะเนื้อเงินก็ใกล้ๆกันแหละพี่นะประมาณห้าร้อยเท่ากับรวยไม่หยุดแต่ก็จำนวนสร้าง ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนาะถ้าเป็นรวยไม่หยุดเนื้อนวะจะสร้างแค่ สองพัน เนื้อเงิน หนึ่งพัน แต่ถ้าเป็นปลดหนี้รุ่นแรก เนื้อนวะกับเนื้อเงินจะสร้างเท่ากัน สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์จะสร้างเยอะกว่ารุ่นรวยไม่หยุดแล้วเนาะจะสร้างเยอะกว่ารุ่นรวยไม่หยุดถ้าเนื้อทองคำรวยไม่หยุดสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดองค์แต่ส่วนเนื้อทองคำของรุ่นปลดหนี้จะสร้างสามร้อยเจ็ดสิบสี่องค์ประมาณนั้นเนาะเหรียญรุ่นปลดหนี้ราคาจะสูงกว่ารวยไม่หยุด เนาะมาปีห้าห้าห้าหกการเช่าหาค่านิยมในรุ่นปลดหนี้เนี่ยจะสูงกว่ารุ่นรวยไม่หยุดเนาะเนื้อทองแดงพี่เนาะประมาณปีห้าห้าถึงห้าหกเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงที่ผมบอกว่าสร้าง สามหมื่น องค์เนาะออกวัดองค์ร้อยปีห้าห้าถึงห้าหกราคาเล่นหาอยู่ที่ สามถึงสี่พัน บาท สามถึงสี่พัน บาทในขณะที่ตอนนั้นรุ่นรวยไม่หยุดปีห้าถึงห้าหกเนื้อทองแดงอยู่ประมาณ หลักพันต้นๆพันต้นๆถึง สองพัน ใน สองพัน สวยๆเลยก็คือปลดหนี้จะสูงกว่านะพี่เนาะปลดหนี้จะสูงกว่าเนาะ ถ้า เนื้อนวะ ปลดหนี้ รุ่นปลดหนี้สร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์เนาะ ราคาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็อยู่ประมาณหลักพันปลายถึงหลักหมื่นต้น เนาะหลักพันปลายถึงหมื่นต้นถ้าเป็นเนื้อนวะของรวยไม่หยุดก็อยู่แค่ สองถึงสี่พัน บาทเป็นไงพี่นะปีห้าห้าถึงห้าหก ปลดหนี้แซงรวยไม่หยุดนะพี่เนาะแซงรวยไม่หยุดเนาะด้วยความที่เป็นเต่าแล้วมีสังกระจายด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเนาะแต่ในช่วงนั้นปีห้าห้าถึงห้าหกเนาะปลดหนี้แซงกว่าถ้าเป็นเนื้อเงินล่ะ ถ้าเป็นเนื้อเงิน รุ่นปลดหนี้เนาะก็อยู่หลักหลายหลายหมื่น เนาะหลักหมื่นหลักอ่าสองถึงสามหมื่นแล้ว สองถึงสามหมื่นแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินของรวยไม่หยุดก็พันไปปลายถึงหมื่นต้นเองเนาะ ถ้าเป็นเนื้อทองคำของรุ่นปลดหนี้ในช่วงนั้นเนาะเนื้อทองคำสร้างสามร้อยเจ็ดสิบสี่องค์เนาะก็ของรุ่นปลดหนี้ในปีห้าห้าถึงห้าหกก็ขึ้นมาหลักแสนแล้ว หลักแสนกว่าขึ้นมาแล้วหลักแสนขึ้นมาแต่รวยไม่หยุดเนาะเนื้อทองคำยังไม่ถึงแสนในปีห้าห้าถึงห้าหกเนาะ เนี่ยแหละอันนี้คือที่มาที่ไปในช่วงแรกเนาะในช่วงแรกช่วงปีห้าห้าถึงห้าหกเนาะจะเห็นว่าเหรียญรุ่นปลดหนี้ราคาเขาจะสูงกว่ารุ่นรวยไม่หยุดเนาะอืมรวยไม่หยุดอย่างที่ผมบอกนะปีห้าห้าหกรวยไม่หยุดยังไม่แพงเนาะเนาะปลดหนี้แพงซะกว่าอีกเนาะอืมพอมาถึงปีหกสองปลายปีหกสองต้นปีหกสามเนาะเกิดวิกฤตอ่าเหตุการณ์โควิดเนาะโควิดระบาดเนาะราคาพระเครื่องหลวงปู่หลิวหรือหลายๆอย่างละพี่เนาะทุกทุกเกจิเลยราคาร่วง เนาะใครที่มีทุนเขาก็เก็บไว้เขาก็ไม่ได้ปล่อยใครที่ไม่มีทุนหมุนเวียนราคาพระเครื่องก็ปล่อยระเนระนาดราคามั่วเมี่ยไปหมดเลย นะในช่วงโควิดราคาพระเครื่องแม้แต่หลวงปู่หลิวเนี่ยเนาะราคาหลักๆกลายเป็นแบบตอนนั้นมันจับราคาไม่ได้มันจับราคาไม่ได้อยู่ที่ว่าบางคนเขาก็ขายแบบรีบๆขายแบบร้อนๆราคามันอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างอาจจะจับราคาจริงไม่ได้เนาะอันนี้อยู่ที่ผู้ขายนะตอนนั้นและใครที่เดือดร้อนเขาก็เอามาเทขายถูกๆขายไวๆเลยแล้วกันเนาะพอมาปีหกสามถึงปีหกสี่พระเครื่องหลวงปู่หลิวกลับมามีราคาเล่นหากันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้อ่าโมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้วนะจากรุ่นปลดหนี้ที่เคยแพงกว่ารุ่นรวยไม่หยุด คราวนี้ รุ่นรวยไม่หยุดแซงนะพี่รุ่นรวยไม่หยุดราคามาแซงขึ้นช่วงปีหกสาม หกสี่เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยจนถึงณจนถึงณปัจจุบันปีหกแปดเนี่ยเนาะรุ่นรวยไม่หยุดก็มาโอ้โหพี่ เนาะอย่างต่อเนื่องขอแค่เป็นพระสวยรวยไม่หยุดแม้แต่เนื้อทองแดงนะพี่แม้แต่เนื้อทองแดงถ้าสวยๆก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะช่วงนี้เนาะอืมผมจะเล่าให้ฟังเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะเหรียญรวยไม่หยุดกลับมามีราคาแพงขึ้นเรียกกันว่าแซงรุ่นปลดหนี้ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนื้อทองคำนะเวลานี้รวยไม่หยุดพี่เหรียญรวยไม่หยุด ขึ้นไปหลักล้านสวยๆถ้าเลขตัวเดียวนะ มีถึงสองล้านเนาะเออต้องขออธิบายอย่างหนึ่งเหรียญรวยไม่หยุดสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์แต่ทุกเหรียญหนึ่งร้อยแปดองค์เขาจะมีเลขตอกกำกับพี่ตอกเลขกำกับอ่าเป็นเลขไทยนะด้านหลังเหรียญนะหนึ่งถึงร้อยแปดนั่นแหละแล้วแต่จัดเลขอะไรเนาะยิ่งเป็นเลขตัวเดียวยิ่งราคาสูงเนาะแต่รุ่นปลดหนี้นะสร้างสามร้อยเจ็ดสิบสี่องค์แต่จะไม่มีการตอกเลขเนาะอันนี้อยู่ที่มุมมองของนักสะสมมืออ่ารุ่นใหม่ๆด้วยหรือเปล่าเนาะที่มีการตอกเลขที่ชัดเจนมีจำนวนการสร้างเนื้อทองคำที่น้อยกว่าคราวนี้รวยไม่หยุดเลยกลับมาขึ้นแพงกว่ารุ่นปลดหนี้เนาะแพงกว่ารุ่นปลดหนี้เนาะเนื้อทองคำรวยไม่หยุดจำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดองค์แต่ละองค์ก็มีการตอกเลขอย่างที่ผมบอกเนาะทีนี้ราคาเนื้อหลักคราวนี้เนื้อทองคำขึ้นไปถึงหนึ่งล้านล้านกว่าถ้าเลขตัวเดียวอย่างที่ผมบอกอาจจะถึงสองล้านคราวนี้เนื้อหลักของรุ่นรวยไม่หยุดเขาแพงเลยพี่ เนื้อหลักรวยไม่หยุดถึงแพงเขาแพงณณในขณะที่เนื้อทองคำของรุ่นปลดหนี้ยังอยู่หลักแสนห้าถึงหกแสนประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ห้าถึงหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่ถึงล้านพี่ไม่ถึงล้านอ่าเอาปัจจุบันเลยแล้วกันเนาะรวยไม่หยุดหนึ่งร้อยแปดองค์ตอกเลขกำกับเนาะอ่าปลดหนี้รุ่นแรกสามร้อยเจ็ดสิบสี่องค์ไม่มีตอกเลขกำกับเนาะราคาอยู่หลักแสนห้าแสนหกแสนนะช่วงนี้รวยไม่หยุดถ้าเลขตัวเดียวอย่างที่ผมบอกก็อาจจะมีถึงสองล้านเนาะ ร้อยแปดองค์เนี่ยพี่ภายในร้อยแปดองค์คราวนี้ ในราคาที่เนื้อหลักเนื้อทองคำหรือเรียกว่าเนื้อบนๆเนื้อหลักๆเนี่ยพี่ราคาเขาขึ้นจนทำให้เนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงราคาเขาขยับขึ้นไปด้วยเลยขึ้นไปโดยอัตโนมัติเลยสำหรับรุ่นรวยไม่หยุดพอเนื้ออ่า พอรุ่นปลดหนี้ราคาก็จะอ่า drop drop ลงมา drop drop ลงมาด้วยความที่รวยไม่หยุดอาจจะ ราคาเขาฉุดขึ้นไปโดยเนื้อหลักด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะจนทำให้รวยไม่หยุดเนื้อเงินตอนนี้ ราคาสวยๆเนาะหลักแสนพี่นะหลักแสนไปไปจนถึงสองแสนนะช่วงนี้นะเคยขึ้นไปถึงสองแสนกว่านะช่วงนี้อาจจะถึงสองแสนพี่ เนาะถ้าเนื้อนวะก็ห้าถึงหกหมื่นบาทเนื้อทองแดงก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไปปลายถึง สองหมื่น กว่าๆถ้าสวยๆบล็อกนวะเนื้อทองแดงเนี่ยอาจจะขึ้นถึง สามหมื่น ด้วยซ้ำเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมรวยไม่หยุดถึงมาแพงขนาดนี้แล้วว่ามาแซงอ่าเหรียญปลดหนี้ประมาณไหนก็จากข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละครับเนาะอืมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลในบางส่วนแล้วกันของรุ่นเหรียญรวยไม่หยุดที่เรารู้จักกันเนี่ยเนาะว่าทำไมเขามาแซงรุ่นปลดหนี้เนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ช่วงจังหวะด้วยเนาะแล้วแต่ว่าในมุมมองของนักสะสมเขาจะสะสมรุ่นไหนมากกว่าช่วงนี้เนาะอาจจะตามหารุ่นรวยไม่หยุดกันมากกว่าก็จะทำให้รวยไม่หยุดนะมีราคาแพงเนาะรุ่นไหนใครเขาตามหามากรุ่นนั้นมันก็จะราคาดีดไปโดยอัตโนมัติด้วยความที่หายากด้วยแล้วก็จำนวนพระเครื่องที่มีจำนวนจำกัดสร้างน้อยพี่เนาะเนื้อทองคำร้อยแปดองค์เนื้อเงิน หนึ่งพัน องค์เนื้อนวะ สองพัน องค์เนื้อทองแดงยังพอหาได้ สามหมื่น องค์แต่ก็น้อยเนาะราคาก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอันนี้ไม่มีใครรู้อนาคตว่าจะถูกหรือจะแพงขึ้นอีกเนาะก็อยู่ในมุมมองของนักสะสมรุ่นใหม่ๆแล้วกันที่เขาจะมาสะสมพระเครื่องหลวงปู่หลิวเนี่ยเราอันนี้ก็อยู่ที่เราจะเก็บรุ่นไหนกันเนาะยังไงก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ถ้าข้อมูลใดมันผิดเพี้ยนไปจากความจริงผมก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ได้มีเจตนามาปั่นกระแสพระเครื่องหรือว่าปลุกราคาพระเครื่องให้มันแพงหรือมันถูกหรืออะไรประมาณนี้ไม่ได้มีเจตนาปั่นกระแสราคาพระเครื่องใดๆต้องบอกไว้ก่อนเนาะก็อธิบายในความเป็นจริงนะทุกวันนี้แล้วกันว่าปัจจุบันสถานะราคาอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ประมาณไหนมีที่มาที่ไปอย่างไรก็แค่นั้นเองยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับฟังรับชมคลิปนี้จนจบนะครับมันอาจจะมี ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ขอบคุณพี่ชายผมเหมือนเดิมนะพี่ปื๊ดพญาเต่าเรือนพระบูชาเนาะอืมอันนี้ก็คอยให้คำปรึกษาผมตลอดเนาะยังไงก็ขอบคุณพี่ปื๊ดอีกทีนะครับขอบคุณมากครับพี่ชายเนาะยังไงก็ฝากติดตามบ้านบารมี Amulet นะครับเนาะจะมีคลิปดีๆออกมาอยากฟังคลิปประมาณไหนรุ่นไหนหรืออะไรลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะถ้าผมหาข้อมูลได้ผมจะมาทำคลิปให้ดูให้ชมอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามบ้านบารมี Amulet ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ